สวัสดีครับจาก FPSThailand ทุกท่านครับ วันนี้เพื่อนพาเจ๊งมากับแพ็ค08 ที่รอคอย
เอาตัวไปนั่งไหน
นะฮะ วันนี้
ไอ้ตัวไปนั่งคู่ไหน
มีแขกมาบ้านพี่แว่นนะ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะ มี Jetkoy มา ที่จริง Jetkoy ยังไม่เปิดช่วงนี้ใช่ป่ะ อ่ะเถิบมา เปิดช่วง เดี๋ยวเปิดช่วง stream Jetkoy มาพอดี
สวัสดีครับ
กล่องไหนวะโกย เมื่อกี้หอมแก้มกูปะเนี่ย นี่ครับ300กับ500ครับ300นี่ได้ top 100 top 200 top 300โอ้โห
กดไปพี่
แล้วก็อันนี้ก็ถ้า500ก็จะเป็น top 50 top 100แล้วก็200เราเดาได้เลยครับถ้ามีแพ็กเกจทองมานะเอ้ยไม่ใช่แพ็กเกจที่แพงสุดมันต้องเป็นอะไรแพลตินัม
800
มันจะต้องเป็น800แล้วก็เป็น top 30
ได้
โอเคเอากดอันนี้มาก่อนหนึ่งปึ๊บ
แล้วชุดแล้วพี่
อย่างละชุดแล้วกันนะ ปึ๊บเหลือปะเนี่ย
เหลืออีกนิดนึง
เฮ้ยเหลือก็หวดนี่ดิโอ้โหใช้ตังค์ให้เป็น 08เอาว่ามามีตัวอะไรดีๆบ้าง
ลามอสพี่เจอหลาด เอสเซียง
เอสเซียงลามอสเจอร์เอสเซียง
ครับสามตัวเนี่ยเต็งๆ
3ตัวเนี้ยที่พูดมาวันนี้แม่งจะไม่มา
<laughs> มาตัวพี่ มันไอ้นี่ให้ยังอ่ะมันจัดลำดับให้ยังอ่ะพี่ลองเข้าไปดู
ลองกดเข้าไปดูเห็นบางคนบอกว่าต้องมัน
มันจัดให้แล้วพี่มันจัดให้แล้ว
จัดให้แล้ว
ครับ
อ๋อนี่คือจัดให้แล้วเหรอ
ใช่
คราวที่แล้วมันไม่จัดเหรอที่เปิด
ไม่รู้ว่าจัด
นี่ครับคน
อุ้ยเจอหลาด33 ลามอส 29
เปิด โอ้โหเจอหลาดเปิดราคามา33ล้านนะฮะ
โอ้
นี่ไงเดี๋ยวเราเปิดจะได้อเล็กซ์เนี่ย 1,500
ฟาเบโน่มันยังไม่ปรับนะพี่ ยังไม่ปรับ
อ๋อนี่คือทีมงานเขาจัดราคามาให้
นี่ยังไม่ปรับในหลายตัวนะพี่พวกกาก้ายังไม่ปรับนะลูซิโอ
อ๋อ ก็ยังดีที่ปรับตั
ใช่ตัวหลักๆ
วดีๆไว้ก็เสียใจด้วยกับนักชกนะฮะนักชก
อืมนักสืบในตำนาน
ไม่จบ
<laughs> มึงก็คนหนึ่งอะดูแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่พี่
ฮะ
ไม่ได้ชก
โอ้ยรูนี่4 ล้านเลยเหรอ
พี่ต้องเอานี้ออกก่อน้
โอ อ่ะกดเลย
ออกก่อน
300 ให้ Jetkoy กดเดี๋ยว200ให้คีรอสกด
จัดไป
มีจัดด้วยนะเนี่ย
ให้ผมเปิดของเฮี้ยสุดใช่ไหม
สักสองตัว เอาเป็น
มีเด็กบอกว่าพี่แว่น
เนี่ย ปูโย
เวลานี่ top 50เนี่ยเขาเปิดเนี่ย เขาจะเอาออกหมดเลย50ตัวแล้วก็เอาตัวที่อันดับหนึ่งอะไปไว้ล่างสุดแล้วก็ไล่ขึ้นมา
อืม
ใช่ใช่ แต่เราไม่ต้องพี่
แล้วเปิดเป็นไงเจ๊งเหมือนเดิม
เขาบอกว่าเปิดได้ดีนะพี่ก็ตอบเขาไปว่าพี่ไม่ได้ไม่มีเวลาขนาดนั้น
อะไรพี่
ขี้เกียจ อ่ะ โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยลูนี่
เฮ้ย โอ้ อะไรวะ top 300ได้ดูนี่เย็ดเป็ด
top 300
โอ้โห
มาวะ
มันไม่น่าจะหยุดที่4ล้านนะหรือเปล่าหรือว่าก็ปรับ
น่าจะเนี่ยประมาณนั้นแหละ เพราะว่า07 06
เฮ้ยศูนย์เนี่ยขึ้นอีกลูนี่มัน top แล้ว08นะ
มันล้านกว่าบาท ประมาณ8 ล้านอะ
เออ
ลูนี่08มันเก่งสุดแล้วเก่งเฮี้ยๆเนี่ย
08 top สุดใช่ครับ
20 ล้านยังเอาไม่อยู่เลย
พี่ขายเลยเดี๋ยว
ขายของขายของ
เออ
ประมาณ 10M ผมว่าตัวนี้
ประมาณ 10M นะ
เฮ้ยไม่น่าถึงอ่ะ
คือน่าจะไม่ประมาณสัก8อะ 8M
เฮ้ยสูงกว่านี้หน่อยดิ
ไม่เกิน 8
จะได้ขายได้ดีๆหน่อย
อ๋อ มันผมว่ามันขึ้นอยู่แล้วลูกนี่
ประมาณ 8 นะ
มัน top สุดแล้วตัวนี้
6 ถึง 8 6ถึง8พี่ขายเลยเดี๋ยวผมซื้อเองเออ
โอเค เฮ้ยถุย อ่ะ top 200 ให้คีรอส
ว่าแม่งเฮีย
ไปเลย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเฮ้ยตัวหาย
อ้าวเฮ้ยมันไม่ขึ้นอ่ะ
เออ โอ้โหต้องมานั่งใส่200ตัวปะเนี่ย
ก็เยี่ยแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
นี่ไงเนี่ย
อ่ะ
ไปเลยไปเลย
69ส้นตีน
ฮัตเดอร์สโตน
ต้องลงแบงล่างอ่ะ
ไป ดวงมันจะได้ก็ได้ไง
อืม
โบะ top 200 นะครับ
6 ใบว่ะ
เลนจอห์นสัน
กูว่ากิบ
อืม
กาโก้
เฮ้ย
แหลกทำไม มึงจะแหลกทำไม
โอ้ยอะไรล่ะ
เฮ้ย
แฮกเกอร์
แฮกเกอร์
อืม
คีรอส
ขี้รวย
คีรวยหัวคอส
ป่วย คือ top 300แม่งไม่ควรปะวะ
อืม
ให้โกยเปิด top 100ดีกว่า เดี๋ยวพี่เปิด52 ใบพอ
เนี่ย มันต้องมีสูตรพี่
มีสูตร
มีสูตรจริง
สูตรที่ใหญ่สุดเตี๋ยววะเนี่ย
นี่คอยดูดิ
นี่คลิกตรงการ์ดด้วย
อ่า
นั่นแวร์ดีโก้
สูตรเตี๋ยว
เอ้ย
โอ้คัมเบียโซ ฮึบ
อืม
ดาวิดวิยา
ทำเป็นโซ่
ฮึบ เฮ้ย เทอร์รี่ เฮ้ย ตอเลส
เฮ้ย What the fuck
บอกแล้วมันมีสูตร
What the
นี่ไง
โกยมึงเปิดเลยที่เหลืออีก2ใบมึงเปิดเลยกูไม่เปิดละ
รามอสมา
โอ้โห
เฮ้ยเปลี่ยนจุดเปิดได้งานเลยนะ
พอดีนาน
ปรินาได้อยู่นะ
ไม่นาน
top 10แล้วพี่ปรินาเนี่ย
เจอราดไป
โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวรวมราคาดูก่อน ดูราคานี้ยังเป็นราคาที่ยังไม่นิ่งนะ
นี่ 1,002 กล่องเหรอ เฮ้ยผมว่า
1,000
เฮ้ย
ตอนเลสไม่ต่ำกว่า
1,100นั่นนะ
ตอนเลสไม่ต่ำกว่า15 ล้านอ่ะ
ใช่
จริงจังเลย
ขึ้นเยอะอยู่
เดี๋ยวรวม
แล้วใครจะเป็นคนเสี่ยงตายขายวะเพื่อให้ราคามันขึ้น
มันต้องมีไง
นั่นดิพี่แว่นเปิดเมื่อกี้เติมไป1,000ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวรวมให้คร่าวๆ 2.7 นะ บวก 3.19 บวก 4.5 บวก 8.3 บวก .226 บวก .56 เฮ้ย .056 ดิ
ไม่ต้องนับหรอกพี่นับแค่ตัวหลักล้านก็พอแล้ว
.05 เอาละ .397
เนี่ย 1.2 1.21อ๋อไม่ใช่ริชาร์ด
นี่อะไร ไม่ใช่หมดละน้องนั้นก็หลักพันเท่าไหร่19 ล้าน
1,100
19 ล้านแต่ราคามันอาจจะเพิ่มขึ้นนะอย่างไอ้
มันเพิ่มขึ้นอยู่แล้วลูนี่อ่ะขึ้น
ลูนี่น่าจะสัก 6
ลูนี่
ลูนี่อ่ะขึ้นตอเลก็ขึ้น
เอาตามความคิดผมนะลูนี่น่าจะสัก6ตอนเลสน่าจะ18
ต่อเลส
เฮ้ยไม่ถึงเรา18อ่ะ
15 ถึง 18เฮ้ยมันพอๆกับ09เลยนะ
ผม ว่าราคามันน่าจะสู้09ไม่ได้
ลองเอาไปวิ่งที่ตอนเลสเขาบอกว่าหล่อ
บอกว่าหล่อ
ทรงผม
ล่อเหรอ
เออ
ไม่ถึงไง
พี่ดูหน้ามันเดี๋ยวพี่ดูทรงผมดิ
เอาปลดใครลงมาก่อนก็ได้วาโลเตอรี่อะเอาตอนเลสเข้าไป
เอาหมายถึงเอา บาโลเตอรี่ไอ้เหี้ยนี่ไม่มีประโยชน์
เอาลูนี่เข้าไปด้วยเอาลูนี่เข้าไปด้วย
ตอนเลย รูนี่ด้วยอ่ะปลดใครดี
ใครก็ได้พี่
ซานตาครูซ
ปึ๊บไหนรูนี่ปึ๊บ
แล้วก็
ตอนเลยยังไม่ได้ใส่เลย
วิ่งใน training ground ได้ใช่ไหม
เออมันไม่ขึ้นวะ
ได้
เซิร์ฟมันแหลกวะ
แต่ว่าหนักอะ
โอ้เซิร์ฟเพิ่งเปิดไง
ต้องเปลี่ยนเป็นตัวจริงด้วยนี่จะได้วิ่งตรงนี้ได้
เอาเหรอ
อืม
แต่ตอนเนี้ยให้มันโหลดหน้าจอก่อนเลย ชิบหาย เพราะนี่เซิร์ฟเปิดคือเราเข้าเลยนะวันนี้คนประมาณ 3-4 แสนคน
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมา กูว่าค้างว่ะ
กลาง
จะวิ่งดูความหล่อซะหน่อยอ๋อตอนเล่นมันหล่อสุดใช่ป่ะ 08
เขาบอกว่าทรงผมมันหล่อแล้วอยากเห็น
ตอนผมหล่อสุด หล่อกว่า XI ด้วยพี่
อ๋อทรงที่มันเป็นแบบบ๊อบบ๊อบไอ้เกาหลีหน่อยป่ะ
อ่าใช่
นี่
มาแล้ว
เปลี่ยนเป็นตัวจริงกันตัวจริง
เปลี่ยนตัวจริง
มันใส่เข้ามาได้หรือยัง
ใส่ได้แล้วดิ
ไม่ขึ้นเมื่อกี้อะ ยังไม่ได้ใส่เข้ามา
มันค้างเหรอ
กลางอยู่อืม
โอ้โห
เห็นไหม
ลูนี่
หรือนี่เอาตอเลสเอาซานตาครูซออก
ตอนเรียน เอา เอาตัวนั้น
เอา
เมื่อกี้ที่เราทำไปไม่มีผลอะไรเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
มันแหลก
ปึ๊บ
เราไปเป็นตัวจริงก่อนไปเป็นตัวจริงก่อน
ปึ๊บ ตอเลส กับรูนวยหัวขี้
แค่นั้นแหละแล้วไป training ground ไปแค่หน้าแรก
เอาลูนี่
ข้างหน้าเลย เหมือนเดิม
พี่ดูหน้าธรรมดาก็ได้หน้าที่มัน ทีมอะครับ
อ๋อหน้านี่นะ
แล้วก็เลือก
ไหนว่าไหนว่าไหนว่า เอ้า อ่ะ
สุด
ดูนี่หน้าเหมือนเดิมเหมือนทุกปีแต่พี่แต่ตอนเล็กอะ
ตอเลสตอเลส
นี
อ๋อทรงห่ล่อตอนลิเวอร์พูล
เกาหลีเลย
เกาหลีมาเลยแก้มแดงเห็นป่ะแก้มแดงเดี๋ยวดู movement ตอเลสใน training ground หน่อย นี่ถ้าไม่ได้ Jetkoy นี่ งานหยาบนะครับ โอ้
เออผมเออพี่ผมเฟี้ยวมาก
หัวขาวเลย
กี่ดาวเนี่ย
สี่มั้ง
น่าจะสี
เดี๋ยวดูตอเลสทำท่าสมปองหน่อยครับ
ไม่มี finish shot นะปีนี้
มีปะไม่มีเหรอ
มีแต่ try to be a side tap
เท่ากันใช่ไหมเท่ากับ 09
คือหลุดสลักล้ำหน้าอย่างเดียว
อ๋อ ก็เหมือน 09หมด
อ๋อ
เหมือน09เป๊ะ
เหมือน09เป๊ะ
แต่ราคาน่าจะ drop ลงมานิดนึง
09จะแพงกว่า09ที่ 20M ใช่ไหมน่าจะประมาณ
20
อ๋อเนี่ย 18 17 18 อ่ะรีบซื้อนะ 17
17 ประมาณ drop ลงหน่อย
ถึงได้บอกว่า17 18
18โอเควันนี้ขอบคุณ Jetkoy แล้วก็คีรอสมากก็เดี๋ยวคืนนี้2คนนี้ก็น่าจะเปิด
ใช่ใช่ครับเดี๋ยวเจอที่รายการครับสวัสดี
นะ โอเคครับ ขอบคุณครับ
คุณต้องเติม1,500